สวัสดีครับสำหรับดึกดื่นค่ำคืนนี้นะครับ ก็เป็นเช้าวันใหม่ของวันที่ 5 พฤษภาคม 2567 นะครับ เราก็ได้รับแจ้งนะครับจากทางวิทยุครับว่ามีรถบรรทุกนะครับเสียหลักนะครับพลิกคว่ำอยู่บนถนนปัทมานนท์นะครับ ขาออกนะครับจากอำเภอจอมพระมุ่งหน้าท่าตูมนะครับ ก็ออกจากอำเภอจอมพระมาประมาณสัก 5 กิโลเมตรนะครับ จากการ สำรวจเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นรถบรรทุกนะครับที่บรรทุกพันธุ์ข้าวนะครับ จากอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เพื่อจะนำไปส่งที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แต่ว่าเกิดยางแตกนะครับ ระหว่างทางเนี่ยนะครับ มาเกิดยางแตกนะครับ อยู่บริเวณก่อนถึงโคกกิ่งนะครับตำบลหนองสนิทเรานี่เองนะครับ ก็ต้องทำการขนถ่ายนะครับ ขนถ่าย ข้าวที่บรรทุกมานะครับ ก็จะเป็นข้าวเปลือกนะครับ นี่ครับก็มีหลายร้อยกระทุกหลายร้อยกระสอบครับ ทีมงาน หนองสนิทพึ่งได้ของเราครับ ก็ช่วยกันนะครับ ยกคนละไม้คนละมือนะครับ นี่ครับ แล้วก็การจราจรก็ค่อนข้างจะ ยากลำบากนะครับสำหรับรถใหญ่นะครับสำหรับรถเล็กก็สามารถผ่านไปได้นะครับ แต่สำหรับรถใหญ่นี่ก็ ต้องค่อยๆผ่านครับ เพราะว่าตัวรถเนี่ยนะครับล้ำนะครับล้ำถนนไปเกือบครึ่งเส้นครับนี่ครับก็ทำให้การจราจรค่อนข้างจะยากลำบากนะครับ แต่ว่าโชคดีนะครับก็คือรถไม่เยอะนะครับ เนื่องจากเป็นช่วงที่ดึกนะครับนี่ครับยกไปสักพักหนึ่งครับ ก็เริ่มไม่ไหวครับ ก็เลยต้องขอ กำลังสนับสนุนช่วยครับ ก็โชคดีครับได้ทีมงานน้องๆจาก เบนซ์รถยก แล้วก็ตั้มรถยก แล้วก็ ทีมงานน้องเยาวชนครับจาก อำเภอสนมนะครับ ผู้ประกอบการจากอำเภอสนมครับก็มาช่วยกันครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับ ทีมงานนี้เราก็ถ้าใครติดตามเพจของเราครับ ทีมงานนี้ก็เคยเป็นทีมงานที่ เคยไปช่วยเราตามหาคนที่ ขับรถตาม GPS แล้วก็ไปหลงอยู่ในป่ายางนะครับ ที่อำเภอสนมเมื่อเดือนก่อนนี่เองครับ วันนี้นะครับก็มาได้มาร่วมงานกันอีกครับ หลังจากที่ทีมงานของเราครับได้ ทำการขนถ่ายนะครับ สินค้าออกจากตัวรถแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือการยกรถนะครับ เพื่อคืนสภาพการจราจรนะครับ แต่ว่าปัญหาอุปสรรคใหญ่ในการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ ก็คือนี่ครับ ฝนตกนะครับ เกิดฝนตกลงมาอย่างรุนแรงครับ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยครับนี่ครับทำให้เราทีมงานของเราครับ ต้องทำงานกลางสายฝนครับ แล้วก็ดูจากสภาพแล้วนี่โอ้โหสงสารผู้ประกอบการมากๆครับ ที่ เมล็ดพันธุ์ข้าวครับ จะต้องเปียกฝนนะครับ นี่ครับผ้าใบที่คลุมมากับตัวรถครับก็เอาลงมาคลุมข้าวไม่ทันครับเพราะว่าฝนมาเร็วแล้วก็ตกหนักมากครับ แล้วก็ระหว่างที่เราปฏิบัติการนะครับก็จะต้องใช้การปิดการจราจรทั้งสองฝั่งข้างทางนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจาก เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.จอมพระนะครับมาอำนวยความสะดวกในการปิดกั้นถนนครั้งนี้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสัก10 กว่านาทีนะครับก็สามารถที่จะนำรถนะครับ ที่ประสบเหตุครับเข้าข้างทางนะครับแล้วก็เปิดการจราจรนะครับได้ตามปกตินะครับ สำหรับปฏิบัติการครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณครับ ทีมงานเสี่ยเบนซ์รถยกตั้มรถยกนะครับแล้วก็ทีมงานน้องๆจิตอาสาจากอำเภอสนมนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันและที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือทีมงานเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจากสภ.จอมพระนะครับที่มาอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติการครั้งนี้ ขอบคุณพลเมืองดีที่โทรแจ้งเหตุแล้วก็ ช่วยนำรถมากั้นการจราจรก่อนที่ทีมงานหน่วยกู้ชีพเราจะมาถึงนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้มีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปขอบคุณครับ